ไม่ ปล่อยพวกเราไปนะ โอ้นี่มันคืออะไรกัน มีอาดูนี่สิ มันล็อก หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด โอ้
Oh my god.
มีบางอย่างปรากฏออกมา เราต้องไปเช็คกัน เธอว่าเราต้องดึงเชือกไหม
Let's go.
เร็วเข้า ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือสกิตเติลในถังเต็มไปด้วยลูกกวาด ว้าว อร่อยจัง มีอาเช็คถังของเธอสิ ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าอะไรอยู่ในถัง หวังว่ามันจะเป็นลูกกวาดนะ โอ้นี่มันอะไรกัน อ๋อ
Oh my god.
ฮ่ามีอา เธอเต็มไปด้วยสี โอ้มีบางอย่างหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวก่อน
Hmm.
แมรี่ นี่มันกุญแจ เราออกไปได้แล้ว แล้วมันเป็นแม่กุญแจอันไหนนะ เออ ฉันว่าอันนี้แหละ เย้ พอดีเลย มากันกันหน่อย โอ้ ฉันลืมไป ดูสิ มันเป็นบททดสอบอันต่อไป มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ใครจะเปิดดี งั้นค้อนกรรไกรกระดาษ มาดูกัน
Okay.
ก็ได้ จะได้รู้กัน อ๋ออะไรนะ อ้ามันคือหนอน แต่เย็นๆมีอา มันไม่กัดเธอหรอก เราต้องการกุญแจนะ ก็ได้ โอ๊ยน่าขยะแขยงจัง เจอแล้ว แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกุญแจสักนิด อืม เข้าใจแล้ว นี่คือรหัสของที่ล็อก นี่ไง มันเปิดออกได้แล้ว เย้ เราเปิดได้อีกอันแล้ว สงสัยจังว่าอะไรรอเราอยู่ ดูสิ เป็นกล่องปริศนาเครื่องดื่มที่มีหยดหลอดออกมา
Yummy.
ฉันไม่อยากดื่มมันเลย ก็ได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อ่ะ มันน่าเสียเสียนสุดๆ มันดื่มไม่ได้เลย แล้วเข้าแมรี่ตาเธอแล้ว ว้าว มันอร่อยจัง ฉันอยากดื่มอีก อะไรเหรอ เธอจะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้อร่อยจัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย งั้นกุญแจอยู่น่าจะอยู่ในแก้วของเธอมีอา ไม่จริง ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพ อืม
Hmm.
โอ้ กุญแจอยู่นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว
Oh.
ไปเปิดกุญแจที่สามกัน เย้ พวกเราเป็นทีมที่ดีมาก เออ มีอะไรออกมาอีกแล้ว เธอจะเปิดมันเลยไหม ฉันคงต้องเริ่มก่อนอีกแล้วสินะ
Oh.
ว้าว มันคือคัพเค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว อืม เยี่ยมเลย นี่มีอา ก็ได้งั้นก็ตาฉันเปิดแล้ว ว้าว นี่มันปืนวิเศษเหรอ สงสัยจังว่ามันใช้งานยังไง นี่ระวังหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิ แล้วมันใช้งานยังไง มันไม่ชัดเลย เอาล่ะ ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว เปิดตู้สุดท้ายสิ เอาล่ะ มาดูกัน นี่มันชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันรู้แล้วว่ามันใช้งานยังไง ว้าว มันกลายเป็นเค้กเรนโบว์ ดูมันก่อนสิ แบบนี้ฉันเต็มใจกินสุดๆเลย อร่อย แล้วฉันล่ะ แน่นอน เอาสิ แบ่งกันคนละครึ่ง ยำยำยำ
What?
โอ้ เกิดอะไรขึ้น เธอสำลักเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย มีอา นี่มันกุญแจ เย้ รีบไปเปิดที่ล็อกกัน เยี่ยม เราทำสำเร็จอีกแล้ว อีกแล้ว ไปดูกัน เดี๋ยวฉันนับ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ฉันเหรอ อืม ก็ได้ โอ้มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีอา มันคือหนู โอ้ฉันกลัวหนู โอเค โอเค หายใจลึกๆ ใจเย็นๆ ฉันเจอแล้ว ไปกัน เออ รหัสอีกแล้ว เป็นรหัสของที่ล็อกหมายเลขห้า และมันเป็นเลขห้าทั้งหมด ง่ายมาก วิ่งเลย
Oh my.
หลอดอีกแล้ว
Yummy.
ฉันจะได้ของอร่อยๆไหม
Hmm.
งั้นมาเริ่มกัน ว้าว มันคือโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก
Yummy.
แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างในเลย
No.
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉัน โอ้ แย่จัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เอาปืนวิเศษออกมาสิ และตอนนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยๆแน่นอน โชคดีนะ เย้ ฉันรู้แล้ว เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย เป็นไง ไม่มีอะไรเลย ก็ได้ฉันแค่ล้อเล่น นี่ไงกุญแจไปเปิดกัน แมรี่ขอฉันเปิดนะ เย้ และแบบทดสอบต่อไปภายใน สาม สอง หนึ่ง ไปกัน โอ้ว้าว เธอเปิดก่อนเลยสิ
No.
ไม่เอาเธอต่างหาก ก็ได้ อะไรอีกข้างในอ่ะ โอ้ นี่มันอะไรกัน ฮะ เลอะเทอะไปหมดเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันกำลังจะเปิด โอ้โห ฮะตอนนี้เธอก็เริ่มเหมือนกัน โหนี่มันสี เธอหัวเราะอะไรยะ เปิดอันสุดท้ายสิ นี่มันอันสุดท้าย งั้นมาเป่ายิงฉุบ เสมอ งั้นเปิดพร้อมกันนะ นี่ไงกุญแจ เย้ เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ยินดีด้วย พวกเธอเพิ่งได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ไปเปิดมันกันเถอะ เย้ เราทำได้ ว้าวเราทำได้ นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย อืม ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนฉันแล้ว โทษทีมีอา ฉันลองไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย อืมฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศซะอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหมแต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆแต่ฉันรับไม่ไหวคอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟช่วยที ฉันต้องทำยังไงฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้วหรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่าข้ายังชั่ว เออแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตายนี่มันปลาดิบ จะอ้วกแล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะเก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไมโอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้วฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้วเทลงใส่ถ้วยด้วยช้อนนี้ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โหนี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะแค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิเราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้วออกมาเยี่ยมเลย อืม อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้งฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อยฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะอย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูกฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รองสงสัยจังรสชาติจะออกมาเป็นยังไงฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลยแต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อมันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญและช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไงโดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆแล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึงฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆหน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้อร่อยจังแผนฉันได้ผลเยี่ยมไปเลยฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้วเธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆแล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไงง่ายขึ้นเยอะเลย ต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆถึงเวลาชิม อืมอย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิเราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อยไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลยงั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไงและฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีกมันอร่อยมากเธอหยุดไม่ได้หรอก
All right.
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆแน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจังปากฉันกำลังติดไฟฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ยมันไม่ดีขึ้นเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ดช่วยด้วย ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไปฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอกเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว
โอ้ว้าวน้ำหวานน่าอร่อยอเล็กซ์หยุดก่อนนะ
หนูอยากกินเค้ก
เค้กเหรอง่ายมากเลยชิ้นที่สองก็ไม่ยากแล้วได้เวลาเริ่มแล้วดูเหมือนว่าต้องเริ่มจากไข่ ใช่แล้วแต่ต้องค่อยๆทำกับมันนะไม่งั้นมันจะตกแตกขอบคุณฮะคุณย่า ตอนนี้ก็มาตอกไข่กัน โอ้ฉันคิดว่าเปลือกไข่หล่นลงไปด้วยอะแล้วฉันจะเอามันออกมายังไงเนี่ยฉันไม่อยากจับไข่ดิบเลยอะ โอ้น่าขยะแขยงใจเย็นๆนะไอ้หนุ่มเดี๋ยวย่าจะโชว์ life hack ให้ดูนะถ้ามีเปลือกไข่หล่นลงไปในชามของเธอเธอสามารถเอามันออกมาได้เปลือกอีกอันได้นะเห็นไหมล่ะตอนนี้ก็ทำอาหารต่อได้แล้ว ส่วนแมรี่เอาน้ำตาลมาให้ย่าเดี๋ยวนี้นะย่าต้องใช้มัน เพราะเธอเลย ย่ามีน้ำตาลเลอะเต็มตัวเลยอะ แต่ไม่เป็นไรย่าไม่โกรธหรอก ไม่มีใครหยุดย่าจากการทำเค้กได้อเล็กซ์หยุดก่อนนะเราใส่น้ำตาลแค่เล็กน้อยเท่านั้นเลย เหรอฮะงั้นก็ฉันจะใส่ลงไปนิดเดียว เก่งมากเลยถูกแล้ว ซะเมื่อไหร่ล่ะเค้กแบบไหนไม่มีน้ำตาลกันยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย แล้วไงฮะตอนนี้ก็ถึงเวลานมแล้วแต่ว่าเปิดยังไงล่ะเนี่ย มันเปิดไม่ออกอะเร็วเข้าโอ๊ย ฉันบีบแรงเกินไปแล้ว
แค่นมก็เปิดไม่เป็นงั้นเหรอ
โจช่างเถอะงั้นก็มาใส่เลย เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วแต่ก็อะไรต่อล่ะช่างเถอะ อ๋อใช่แล้วแป้งไง ฉันยังมีห่อใหญ่ๆเลย มันมีกลิ่นเหมือน <laughs> เชื่อ
ดูเขาสิคุณย่า
ดูน่าขนลุกจริงๆเลยเออ ผี ช่วยด้วยมันกำลังมาหาย่า เป็นอะไรไปย่านี่ผมเองฮะอเล็กซ์ ก็แค่มีแป้งเลอะนะเออโทษทีฉันจำไม่ได้นะ เออแมรี่ขอโทษนะย่าไม่ได้ตั้งใจเอาล่ะน่าจะมีแป้งพอสำหรับแป้งทาโอนะ ได้เวลาคนแล้ว แต่การตีแป้งด้วยตะกร้อมือนี่ไม่สนุกเลย ด้วยมือสิจะเร็วขึ้นเยอะเลย แมรี่ดูสิว่าเขาทำอาหารไม่เป็นจริงๆด้วยแป้งเลอะมือหมดเลยฝันร้ายชัดๆเลยเราต้องใช้วิธีที่ถูกต้องนะใช่แล้วแบบนี้แหละเข้ากันได้ดีมากมันจะออกมาได้สมบูรณ์แบบ ไม่ฉันไม่เห็นด้วยแบบนี้สิต่างหากที่สมบูรณ์แบบต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการช่วยให้แป้งดูออกมาให้เนียนสม่ำเสมอ แล้วมือล่ะยังไงก็ตามวิธีที่ดีที่สุดที่ทำด้วยความรักนะ แต่ว่าย่ายังขาดอะไรไปอยู่นะคอยดูเลย ฉันคิดว่าย่าจะใช่เพิ่มโกโก้ลงไปด้วยล่ะ มันจะทำให้รสชาติออกมาดีขึ้นอย่างแน่นอน ดูสิมันจะออกมาสวยงามแน่นอน ได้เวลาเข้าเตาอบแล้ว เจ๋งมาก งั้นก็รอละ และมันก็จะออกมาสวยงามเจ๋งมากเลยฮะส่วนฉันคิดว่าจะกินขนมว่างสักหน่อยโอ้ไม่ฉันมาทำคุกกี้ตกลงไปในแป้งโอ้ใช่แล้วน่าจะเป็นสัญญาณ ทำไมฉันไม่เพิ่มโอริโอในเค้กของฉันล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบดลงไปให้ละเอียดแบบนี้เลย ไอเดียมากเลย เธอว่าจะออกมาอร่อยไหมล่ะ ต่อมาฉันจะทำแป้งหลากหลายสี เพราะงั้นมันจะเป็นสีสันสดใสและสวยงามมากเลยล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องคนให้เข้ากัน และแน่นอนต้องชิมด้วยนะ จากนั้นก็เอาแป้งมาบีบบนโอริโอที่เราบดไว้ หลังจากนั้นก็สามารถเอาเค้กเข้าเตาอบได้แล้วล่ะในที่สุด อีกนิดเดียวมันจะสมบูรณ์แบบแล้ว แมรี่เหลือแค่เธอแล้ว
ใจเย็นๆนะ เค้กที่อร่อยที่สุดต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าเดิม ฉันชอบไอเดียของการผสมสีนะ แต่ว่ากรณีของฉันมีหลากหลายสีมากขึ้นนะ ฉันจะแบ่งส่วนผสมลงในถ้วยเล็กๆ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน แบบนี้เลยเห็นไหมมันสวยงามมากเลย พร้อมแล้ว จากนั้นก็คือแม่พิมพ์เออ
คุณย่าเหนื่อยจนหลับไปเลยอ่ะ เธอไม่ได้สังเกตว่าเธอกำลังใส่หมวกใบใหม่อยู่ ดูสิมันน่ารักมากเลย
เงียบนะไม่ใช่หมวก มันคือแม่พิมพ์ของฉันเอง งั้นก็เทส่วนผสมลงไปเลย แต่ละสีเทลงไปในแม่พิมพ์แต่ละอัน แบบนี้เลย สวยงามมาก แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลย
อบงั้นเหรอ จริงด้วย ย่าเกือบจะเผามันซะแล้วล่ะ โอ้ดีนะย่ามันออกมาได้ทัน หอมจังเลย งั้นก็มาทำเค้กกันต่อเลย ดูสิมันออกมาเป็นรูปครึ่งวงกลม มันจะเป็นฐานเค้กของย่าเอง ตอนนี้ก็มาเพิ่มน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่กันเลย แต่ว่าเราต้องใส่ลงไปในแม่พิมพ์อันนี้นะ มันจะช่วยให้เราไม่กระจายเลอะเทอะนะ และก็ยังไม่หมดเธอสามารถใส่ sprinkle หลากสีลงไปได้อีกด้วย ตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่เค้กธรรมดาแล้ว แต่เป็นชุดเดรสเจ้าหญิงนะ สวยงามมากแล้วก็เพิ่มตัวเจ้าหญิงลงไปด้วยนะ เธอชอบไอเดียนี้ไหมฉันคิดว่าเคทต้องดีใจแน่นอน อเล็กซ์เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็อบเกือบเสร็จแล้วเหรอฮะ ดูสิฉันมีหัวใจดวงน้อยน่ารักสุดๆเลย ฉันจะใส่ครีมมัชเมลโล่แสนอร่อยลงไปในทุกชั้นของเค้กเลย เธอไม่รู้ว่าฉันชอบมันขนาดไหน เห็นไหมล่ะสวยมากเลย งั้นตอนนี้ก็มาลองชิมกันสักหน่อย เคทจะไม่สังเกตเห็นแน่นอน ใช่แล้ว เออ อร่อยจังเลย
ทำอะไรกันเนี่ย นั่นสำหรับเคทนะ
ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันก็ซ่อมรูเดี๋ยวนี้เลย ฉันมีครีมมัชเมลโล่เหลืออยู่นี่ โอ้ เยอะมากๆ แต่จริงๆ ฉันว่าบีบให้ทั่วเค้กเลยดีกว่า มันจะกลายเป็นสีขาวราวหิมะเลยล่ะ แล้วก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ตอนนี้ฉันตกแต่งด้วยเค้กด้วยช็อกโกแลต มันจะทั้งอร่อยและก็สวยงาม ทำไมไม่เพิ่มขนมอีกล่ะ เอาไปเยอะๆเลย ก็อย่างเช่นช็อกโกแลตบอลแล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไงล่ะทุกคนชอบเนอะ แทนแทนเค้กของฉันพร้อมแล้วเธอสามารถชื่นชมผลงานศิลปะของฉันได้แล้วล่ะ เก่งมากเลยอเล็กซ์ แมรี่เธอเธอแล้วล่ะ
ฉันก็เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ฉันอบเค้กที่สดใสออกมา จากนั้นฉันทาครีมมัชเมลโล่ทุกๆชั้น แล้วก็อเล็กซ์เธอขโมยไอเดียของฉันไปนะ ฉันอยากจะเปลี่ยนเค้กนี้ให้เป็นสีขาวรองหิมะอยู่แล้วล่ะ และฉันจะทำมัน แต่มันง่ายเกินไป ตอนนี้ฉันเท sprinkle ออกมาให้ทั่ว แล้วก็เอามากลิ้งกับเค้กเลยล่ะ ทำอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เค้กหล่นนะ ใช่แล้ว เจ๋งมาก คุณย่าปิดปากหน่อยค่ะเดี๋ยวน้ำลายไหลนะ แต่ก็ยังไม่จบนะ สุดท้ายคือสายรุ้งที่โดดเด่นอยู่บนเค้กของฉัน คอยดูนะมันสวยงามมากเลย มันจะน่ารักสุดๆด้วย และเรายังสามารถทำก้อนเมฆด้วยวิปครีมได้ด้วยนะ มันออกมาจะสวยงามมากเลยล่ะ และฉันอดใจที่จะใส่ยูนิคอร์นน่ารักน่ารักไม่ได้ด้วยนะ ดูสิน่ารักมากๆเลย สวยมาก
เอาล่ะ ถึงเวลาเลือกเค้กที่ดีที่สุดแล้วล่ะเคสหลานรักเลือกเลย เอาไหนที่เคสอยากได้และเลือกเลยล่ะ
โอ้เค้กสวยทุกอันเลยล่ะคุณย่า หนูฝันถึงเค้กแบบนี้มาตลอดเลยหนูอยากลองยกแม่พิมพ์มือแบบนี้มานานแล้ว โอ้สวยจังเลย สวยเยี่ยมมาก งั้นก็มาชิมกัน สมบูรณ์แบบ แล้วเจ้าหญิงกินได้ได้ไหมอะ อืม กินไม่ได้งั้นเหรอ มันคือกระดาษแข็งงั้นเหรอ โอ้ให้ตาย น่าขยะแขยง ไม่ได้จริงๆเลย ฉันนึกว่าเจ้าหญิงจะกินได้ซะอีกนะ งั้นก็มาลองเค้กจากอเล็กซ์กันเถอะ ฉันรักช็อกโกแลตที่สุดเลย แต่เราต้องลองเค้กด้วย โอ้ วิเศษมาก มันอร่อยมากเลย ฉันมีความสุขจังเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่เค้กของเชฟแมรี่ ต้องยอมรับเลยว่าหน้าตาไม่ธรรมดาและสวยงามที่สุด งั้นก็ฉันไม่อยากทำให้หน้ามันเละน่ะ ต้องค่อยๆตัดอย่างระมัดระวัง โอ้โห แถมข้างในยังเป็นสายรุ้งด้วย เจ๋งไปเลย โอ้ รสชาติอร่อยเวอร์ แมรี่ยินดีด้วยเธอคือผู้ชนะ จริงเหรอ เย้ ขอบคุณ